สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับนกกระดาษง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกเลยก็นำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาตัดให้เท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยการพับลงเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ฉีกส่วนที่เกินออก ใช้ไม้บรรทัดฉีกก็ได้นะคะ จากนั้นคลี่กระดาษออก แล้วก็พับเข้าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเอาด้านบนขึ้นไป แล้วพับลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ เป็นแหลมๆแบบนี้ พลิกกลับ แล้วก็พับเหมือนกัน แล้วก็คลี่เข้าไปด้านในนะคะ จับลงมาแบบนี้จะได้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็รีด จากนั้นตรงนี้สำคัญนะคะ อ่า แล้วก็พับลงนะคะ หักลงแล้วก็พับเข้าให้มันเท่ากันนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมลูกว่าวแบบนี้ ทำทั้งสองด้านเหมือนกันให้เท่ากันให้ตรงกันได้แล้วนะคะ จากนั้นก็พับเข้าหากันให้ถึงจุดกึ่งกลางแบบนี้ พับเข้าทั้งสองด้านเลย พลิกกลับอีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกัน พับเข้าทั้งสองด้าน รีด แล้วก็พับตรงนี้ประกบเข้าหากัน เห็นหัวเห็นหางนกแล้ว เห็นปีกแล้วพับส่วนที่เป็นปีกขึ้น กลับด้าน พับส่วนที่เป็นปีกขึ้นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็คลี่ตรงนี้นะคะ ประกบกัน จากนั้นพับปีกขึ้น เห็นท้อง เห็นหลังนกแล้ว พับปีกอีกด้านหนึ่งขึ้น ก็จะเสร็จแล้วนะคะ พับหัวนกลง พับส่วนที่เป็นหัวหรือเป็นปากนี่ลง แล้วก็ดึงปีกนะคะ ก็จะได้นกที่มีลมเข้าไปแบบนี้ ได้แล้วนกของเรานะคะ